เล่าขานลูกหลานฟัง พระสมเด็จวัดระฆัง รู้ยัง ยากทำเทียม ทำเทียมไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ทำ พระทำมือยุคโบราณ ผ่านกาลเวลามาล่วง150 กว่าปี ดูดีๆ องค์พระท่านแสดงธรรม พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ พิมพ์ใหญ่พระประธาน เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำสำเร็จจากการเสกและจารด้วยพระคาถาอาคมอันเข้มข้น ปัทมังอิทิเจตรีนิสิงเหมหาราชและผงพุทธคุณ ธรรมชาติริ้วร่องรอยคือใบประกันใบการันตี ต้องมีบนพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ ไม่มีคงไม่ใช่วัดระฆัง เสียงดังๆเล่าลูกหลานฟัง วัดระฆังยากทำเทียม ยากที่สุดวัดระฆัง และไม่มีสิทธิ์ทำเทียม มีน้อย หายากกว่างมเข็มในมหาสมุทร เสียงท่านครูดุดังๆได้ยินได้ฟัง หายากจริงๆ มีน้อย พุทธศิลป์คือถูกพิมพ์ การรังสรรค์แบบแม่พิมพ์ยุคโบราณ ต้องสวยงาม ออกมาต้องสวยงาม ต้องถูกพิมพ์ ทุกๆพิมพ์ทรงทั้ง5พิมพ์ทรงออกมาต้องสวยงาม แล้วก็ถูกพิมพ์ เนื้อมวลสารอันเป็นมงคล คือการทำเนื้อมวลสารที่สำเร็จจากการเสกและจารนำมาทำเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง มีมงคล ดูคล้ายๆมีชีวิต องค์พระทั้งเนื้อ ทั้งพุทธศิลป์ทั้งธรรมชาติดูรวมกัน ที่รวมประสานสัมพันธ์กัน แล้วหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ดูคล้ายๆมีชีวิต ธรรมชาติริ้วร่องรอยต้องเต็มร้อย ต้องเต็มร้อยเท่านั้นวัดระฆัง เสียงดังๆเล่าลูกหลานฟัง รอยปูไต รอยหนอนด้น รังปลวก เก่าๆ หลุมบ่อโลกพระจันทร์ ริ้วระแหงยิ่งเป็นเกล็ดกระดี ยิ่งเป็นทีเด็ด มีที่เดียววัดระฆัง วัดอื่นๆไม่ยังไม่มี ทุกองค์ องค์ดังๆก็คงต้องยังคงต้องมี ถ้าบ่มีบ่ใช่วัดระฆัง เล่าลูกหลานฟังวัดระฆัง หายากจริงๆ แล้วก็ทำเทียมไม่ได้ และไม่มีสิทธิ์ทำ พระทำมือยุคโบราณ ท่านรู้ล่วงมานานว่าต้องมีคนคิดทำ สำเร็จจากการเสกและจารเนื้อมวลสารเป็นมงคลธรรมชาติคง เป็นใบประกันใบการันตีเป็นผู้รับรอง คือเกิดริ้วร่องรอยอันสำคัญบนพื้นผิวพระสมเด็จพระระฆัง ที่วัดอื่นๆบ่ยังบ่มี เกิดที่เดียวมีที่เดียวคือวัดระฆัง ถ้าไม่มีไม่ใช่ วัดระฆัง ขอโชคดี เล่าลูกหลานฟังรู้ยัง วัดระฆังยากทำเทียม